กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องดาร์วิน นูนเญซกันหน่อยนะคะ กองหน้าลิเวอร์พูลคือตอนนี้โดนวิจารณ์หนักมากเลย
ครับ โดยเฉพาะหลังเกมล่าสุดกับวิลล่าเนี่ย โหเสียงวิจารณ์ดังเลย
ใช่ค่ะ พลาดโอกาสแบบว่าเหน่งๆสองครั้งติดเลย ทั้งยิงข้ามคานโล่งๆ แล้วก็จังหวะหลุดเดี่ยวอีก
อืม ซึ่งจังหวะแบบนี้แหละครับ ที่มันตอกย้ำภาพจำเดิมๆเข้าไปอีก
แล้วประเด็นคือเขาไม่ใช่กองหน้าธรรมดาธรรมดาด้วยเนาะย้ายมาค่าตัวแพงมาก
ใช่ครับ เกือบร้อยล้านยูโรจากเบนฟิก้าเลยนะ มีข้อมูลบอกว่าเป็นสถิติสโมสรด้วยซ้ำไป
ตอนแรกๆ แฟนๆ ก็เอาใจช่วยกันเยอะนะคะ แต่ตอนนี้เอ่อสถานการณ์ดูเปลี่ยนไป
ครับ มันก็เลยน่าสนใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
วันนี้เราเลยจะมาลองขุดคุ้ยข้อมูลกันดูค่ะ ทั้งจากบทวิเคราะห์ สถิติต่างๆ ความเห็นแฟนบอล แล้วก็พวกข่าวลือ ว่าตกลงฟอร์มเขาเป็นยังไง สาเหตุคืออะไร แล้วอนาคตจะเป็นยังไงต่อ
น่าสนใจครับ เริ่มตรงไหนก่อนดี
เอาประเด็นแรกเลย ฟอร์มที่ดู drop ลงไปชัดเจน ถ้าเทียบกับปีก่อนนี่คนละเรื่องเลยนะคะ
ครับ ปีก่อนนี่ตัวเลขดีมากเลยนะ มีส่วนร่วมตั้ง สามสิบเอ็ด ประตู
ใช่ค่ะ ยิง สิบแปด จ่าย สิบสาม นี่ไม่น้อยเลยนะ
แต่ฤดูกาลนี้ เอ่อ ดูแผ่วไปเยอะ ตัวเลขรวมๆล่าสุดนี่ทุกรายการ สี่สิบเจ็ด นัดก็ประมาณ เจ็ด ประตู ห้า แอสซิสต์
ถ้าเฉพาะในลีกนี่ยิ่งน้อยไปอีกใช่ไหมคะ
ครับ ในพรีเมียร์ลีก สามสิบ เกมทำไปแค่ ห้า ประตูกับ สอง แอสซิสต์เอง
แล้วการพลาดจังหวะสำคัญสำคัญในเกมล่าสุดกับวิลล่านี่แหละ
ครับ มันยิ่งไปตอกย้ำจนตำนานสโมสรอย่างร็อบบี้ฟาวเลอร์ก็ยังออกมาพูดถึงเลย
อืม แล้วถ้าเราลองไปดูข้อมูลสถิติเชิงลึกล่ะคะ มันบอกอะไรเราได้มากกว่าแค่จำนวนประตูไหม พวกค่า เอ็กซ์ จี อะไรพวกนี้
มีจุดน่าสนใจครับ ถ้าดูเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันมีสถิติที่เรียกว่า เอ็น พี เอ็กซ์ จี
เอ็น พี เอ็กซ์ จี
ครับ ค่าคาดหวังการได้ประตูที่ไม่รวมจุดโทษ คือพูดง่ายๆ โอกาสยิงที่เขาได้ไม่นับลูกโทษน่ะ ปกติควรเปลี่ยนเป็นประตูได้กี่ลูก
อ๋อค่ะ
ตัวเลขนี้อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเก้า ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับ ห้า ประตูที่เขายิงได้จริงๆนะครับ
เอาล่ะคะ นั้นก็แปลว่าจริง ๆ แล้วการจบสกอร์โดยรวม อาจจะไม่ได้แย่อย่างที่หลายคนรู้สึก
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ส่วนหนึ่งครับ
แล้วทำไมภาพจำมันถึงออกมาเป็นแบบกองหน้าที่ใช้โอกาสเปลืองล่ะคะ
ก็นั่นแหละครับ ประเด็นคือสถิติรวมอาจจะพอดูได้ แต่ปัญหาที่คนเห็นและพูดถึงกันเยอะๆ คือการพลาดโอกาสทองง่าย
จังหวะหนิ่งเหร่งที่มันฝังใจคนดู
ๆ ใช่ครับ จังหวะสำคัญสำคัญที่พลาดไปบ่อยๆ ซึ่งมันกระทบความรู้สึกมากกว่า ส่วนสถิติยิงตรงกรอบในลีกก็อยู่ราวๆ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เด่นมากนัก
อืม ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจคือสถิติยิงจุดโทษตลอดอาชีพนี่ดีมากนะ
เหรอคะ เป็นยังไงคะ
ยิง สิบสาม ครั้งเข้าไป สิบสอง พลาดแค่ครั้งเดียวเอง เปอร์เซ็นต์สูงมาก เก้าสิบสอง กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
โห ไม่น่าเชื่อต่างกับภาพตอนยิงจังหวะ Open Play เหมือนกันนะเนี่ย
ครับ มันก็น่าคิดว่าปัจจัยมันคืออะไร
แล้วสาเหตุที่ฟอร์มมันดูแกว่งๆ แบบนี้ล่ะคะ พอจะมองเห็นปัจจัยอะไรบ้างไหมนอกจากเรื่องการจบสกอร์เพียว
เออผมว่าน่าจะมีหลายอย่างประกอบกัน เรื่องแท็กติกก็น่าจะมีส่วนนะครับ
ๆ การเปลี่ยนโค้ชมาเป็นอาร์เนสลอต
ใช่ครับ แล้วก็ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่ดูจะเน้นครองบอลมากขึ้น มันอาจจะไม่ค่อยส่งเสริมสไตล์วิ่งทะลุช่อง หาพื้นที่แบบที่นูนเญซถนัดเท่าไหร่
อ๋อ คือสไตล์ไม่เข้ากับระบบใหม่
ประมาณนั้นครับ มีข้อมูลชี้ว่าเขายังดูติดติดขัดขัดๆกับการเก็บบอล การเชื่อมเกม หรือความเข้าใจในแท็กติกใหม่ๆ โอกาสได้บอลในพื้นที่สุดท้ายก็น้อยลงไปด้วย
เห็นว่ามีลองให้หลุยส์ดีอาร์สขยับไปยืนเป็นกองหน้าตัวหลอกด้วย
ใช่ครับ มีการทดลองแบบนั้นเหมือนกัน ก็อาจจะสะท้อนว่าทีมก็พยายามหาทางแก้ปัญหาตรงนี้อยู่
แล้วเรื่องสภาพจิตใจล่ะคะ อันนี้น่าจะมีผลเยอะเหมือนกันนะ
ผมว่าเยอะเลยครับ เห็นว่าฟอร์มเริ่ม drop หลังมีข่าวลือย้ายไปซาอุช่วงต้นปี
อ๋อ ที่มีข่าวว่าโดนปฏิเสธข้อเสนอ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ไป
ครับ แล้วก็มีคลิปที่เขาพูดติดตลกเรื่องเงินอีก บวกกับแรงกดดันมหาศาล คำวิจารณ์จากทั้งสื่อ โซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ จำได้ว่าเคยมีประเด็นลบรูปเกี่ยวกับลิเวอร์พูลใน ไอ จี ด้วย ความมั่นใจน่าจะหายไปเยอะเหมือนกัน
ครับ แฟน ๆ บางส่วนก็คอมเมนต์ว่าดูขาดความนิ่ง การตัดสินใจจังหวะสุดท้ายไม่ดี หรือบางทีก็ดูหงุดหงิดง่ายไปหน่อยในสนาม
แต่ก็มีอีกมุมมองหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ จากแฟนบอลบางส่วนที่ยังสนับสนุนเขาอยู่
ใช่ครับ ก็ต้องให้เครดิตเขาในมุมนี้ด้วย ยังมีคนชื่นชมความขยัน พละกำลังความเร็วที่วิ่งป่วนกองหลังคู่แข่งได้ตลอด
ซึ่งบางทีก็เปิดพื้นที่ให้เพื่อนอย่างซาร่าได้ประโยชน์
ถูกต้องครับ พวกเขามองว่านูนเยสอาจจะแค่ต้องการความต่อเนื่องในการลงเล่น ได้ลงสม่ำเสมอ ไม่ใช่เป็นตัวสำรองบ้าง หรือบางทีระบบปัจจุบันมันไม่เข้ากับเขาจริง ๆ มากกว่า
อืม ก็น่าคิดนะคะ แล้วมันก็มีมุมมองที่ว่า หรือจริง ๆ แล้วปัญหาของลิเวอร์พูลตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่นูนเยสคนเดียว
ครับ มีบทวิเคราะห์จาก The Standard ตั้งคำถามนี้เหมือนกัน ว่านูนเยสคือปัญหาใหญ่ที่สุดจริงหรือ
แล้วเขามองไปที่ไหนแทนคะ
เขาชี้ไปที่ปัญหาเกมรับครับ เพราะช่วง สิบสี่ นัดหลังสุดเนี่ยเสียไป สิบห้า ประตู เก็บคลีนชีทได้แค่ สี่ นัดเอง
โห ก็น้อยจริง ๆ นะคะ
ครับ บวกกับการบาดเจ็บของผู้เล่นเกมรับคนสำคัญอย่างโคนาเต้ หรือโกเมส หรือแม้แต่ฟอร์มที่ตกลงไปของกราเฟนเบิร์กในแดนกลาง
อ่าฮะ
บางทีปัญหาตรงนี้อาจจะใหญ่กว่าฟอร์มของนูนเยสในแดนหน้าก็ได้
พอสถานการณ์โดยรวมเป็นแบบนี้ อนาคตก็เลยดูไม่แน่นอน มีข่าวลือเรื่องย้ายทีมออกมาเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ล่าสุดก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแอตเลติโกมาดริด
อ๋อ จากสเปนเลยเหรอ
ครับ มีนักข่าวที่นั่นรายงาน อาจจะเป็นดีลยืมตัวก่อนแล้วพ่วงออปชั่นซื้อขาดด้วยซ้ำ
แล้วเรื่องค่าตัวล่ะคะ ถ้าจะย้ายจริง ๆ พอมีคาดการณ์ไหม
ก็คงต้องระดับ เจ็ดสิบ ล้านยูโรขึ้นไปครับ ตามที่มีการประเมินกันในข่าว
สรุปแล้วก็เป็นฤดูกาลที่เอ่อท้าทายมาก ๆ เลยนะคะสำหรับดาร์วิน นูนเญซ ทั้งฟอร์มที่ยังไม่นิ่ง สถิติที่ตีความได้หลายมุม
ครับ แล้วก็เรื่องการปรับตัวเข้ากับแท็กติกใหม่ ปัจจัยด้านจิตใจอีก
บวกกับภาพรวมของทีมที่ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนกัน
ใช่ครับ มันเลยเป็นคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ด้วยศักยภาพทางร่างกาย ความเร็ว ความแข็งแกร่ง ความทุ่มเทที่เขามีอยู่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าได้ไปอยู่ในระบบที่ต่างออกไป หรือย้ายไปอยู่กับทีมอื่นอย่างแอตเลติกมาดริดตามข่าวลือ มันจะช่วยปลดล็อกฟอร์มเก่งเหมือนตอนอยู่เบนฟิก้าไหมไหม หรือว่าสุดท้ายแล้ว ความไม่แน่นอน ความไม่สม่ำเสมอในการจบสกอร์จังหวะสำคัญสำคัญ มันคือธรรมชาติของเขาจริง ๆ
อันนี้น่าติดตามดูต่อไปครับว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นยังไง
ปัจจัยที่มีผลต่อผลงาน การปรับตัวเข้ากับระบบของโค้ชสล็อต ด้วยระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง และสไตล์ที่เน้นการ control เกมเยอะขึ้นของสล็อตทำให้บทบาทของผู้เล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าลิเวอร์พูลแตกต่างไปจากในยุคของคล็อปในช่วงหลัง ที่จะเล่นฟุตบอลแบบ direct และนั่นทำให้ดาวยิงอุรุกวัยมีปัญหา สไตล์การเล่นที่แตกต่างจากความคาดหวัง แฟนบอลและนักวิจารณ์บางส่วนมองว่านูนเยส เป็นตัวสร้างความอลหม่านไม่ใช่กองหน้าจอมถล่มประตูที่คงเส้นคงวา เขาคือจิ้งจอกในกรอบเขตโทษ สล็อตต้องตัดสินใจว่าถ้าอยากเก็บนูนเยสไว้ เขาต้องปรับปีกให้หันมาเล่นเพื่อเขา ไม่ใช่เล่นแบบ false nine ที่ป้อนบอลให้ปีก ความมั่นคงทางจิตใจ เขาเป็นคนใจร้อน อารมณ์ร้อน และขาดความมั่นใจ ถ้าทำผิดพลาดในเกม จะเห็นได้ว่ามันส่งผลกระทบต่อเขาตลอดช่วงที่เหลือของเกมและหลังจากนั้น นูนเยสเองก็ยอมรับว่าคอมเมนต์เชิงลบส่งผลกระทบต่อเขา ค่าตัวและความคาดหวัง การย้ายมาด้วยค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์ทำให้ความคาดหวังสูงมาก และเมื่อผลงานไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ก็ยิ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ผลกระทบจากมาเซโล บิเอลซา ดาร์วิน นูนเยสกับการได้ประโยชน์จากมาเซโล บิเอลซา บิเอลซาเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมชาติอุรุกวัย และได้พูดคุยกับนูนเยสบ่อยครั้ง บิเอลซามีส่วนสำคัญที่ทำให้นูนเยสกลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง บิเอลซาเน้นเรื่องความฟิต การวิ่งเพื่อทีม และการสร้างความปั่นป่วนที่เป็นจุดเด่นของนูนเยส เขายังคาดหวังให้นูนเยสทำประตูเมื่อมีโอกาสทอง แต่จะไม่ตำหนิรุนแรงหากยิงพลาด บทสรุป อนาคตของดาร์วิน นูนเยสกับลิเวอร์พูลดูเหมือนจะเดินมาถึงจุดเปลี่ยน ด้วยผลงานที่ตกลงและบทบาทที่ลดลงภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ รวมถึงความต้องการที่จะกลับไปเล่นในสเปน แม้ว่าจะมีจุดเด่นด้านพลังงาน และความสามารถในการสร้างความปั่นป่วนได้ แต่การจบสกอร์ที่ไม่คงเส้นคงวา และความกดดันที่ได้รับจากค่าตัวมหาศาลทำให้เขากลายเป็นประเด็นถกเถียงอย่างมาก
ลิเวอร์พูลเองก็ดูเหมือนจะเปิดรับข้อเสนอสำหรับการย้ายทีมของเขาในฤดูร้อนนี้ โดยเชื่อว่าการย้ายไปลาลิกา โดยเฉพาะกับแอตเลติโกมาดริดอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่าย การทำงานกับมาเซโล บิเอลซาในทีมชาติอุรุกวัย อาจเป็นส่วนสำคัญในการช่วยฟื้นฟูความมั่นใจของเขา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่ออนาคตอาชีพของเขาไม่ว่าที่ใดก็ตาม